หมิวว่าวันนี้ลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเรื่องนะมีเรื่องดราม่ากันในโรงเรียนแล้วก็มีเรื่องโควิดนะเมื่อกี้เราคุยเรื่องโควิดไปลูกนะใครดูข่าวแตงโมมั่ง
ดูค่ะ
ทำไม
ดูแล้ว
เขาเกิดอะไรขึ้น
ติดตามมากเลยค่ะ
เขาตกน้ำใช่ไหม
เขากระติก
ตกน้ำแล้วเขาก็เสียชีวิตนะ
ผมดูตอนแรก
เสียใจกับเขาด้วยนะครับ
หนูเกลียดผู้จัดการมากเลย
โอเคฟังทีนี้เข้าเรื่องนะครับวันนี้มันก็เป็นวันสุดท้ายแหละ นะครับที่เราจะเรียนกันวันนี้มาสเตอร์เจก็อยากจะสุ่มนะครับให้หนูอ่านตัวโน้ตจริงๆ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่านหมิวมิกตูนเนี่ยนะครับได้ทำการเขียนตัวโน้ตจดจำตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นไปเรียบร้อยแล้ววันนี้มาสเตอร์เจสุ่มถามตัวโน้ต
EQ
นะครับจะสุ่มถามตัวโน้ตแบบจริงๆนะครับบนบรรทัดเส้นเพลงง่ายๆนะลูกนะ มาสเตอร์เจสุ่มถามโน้ตเพลงง่ายๆ
ผมถาม EQ คนแรกเลยค่ะ
เช่นเพลงนี้อ้าว มาสเตอร์เจจะให้นักเรียนนะครับจะถามนักเรียนคนละ5ตัวโน้ตแล้วกันนะ มาสเตอร์เจถามนักเรียนคนละ5ตัวโน้ต นะครับแล้วช่วยกันตอบทีละคนตอบทีละคน ว่ามันคือตัวโน้ตอะไรเพราะว่าเราได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมหมิวว่าเราเรียนการจดจำตัวโน้ตบนบรรทัดเส้นไปแล้วถูกต้องไหม ใช่ไหมหมิวว่านมิกตูน อีเคล
อันนี้มาสเตอร์แชร์หน้าจอยังคะ
ใช่แล้วครับ
เออของเบอร์ของหนูไม่ขึ้น
มาสเตอร์เจทำการถามหนูทีละคน ได้ยินไหมหมิวว่านได้ยินไหมลูก
ได้ยินได้ยิน
หมิวว่านได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะ
โอเคมาสเตอร์เจทำการถามหนูทีละคนบางคนอาจจะทำได้แล้วแหละอย่างหมิวเนี่ยน่าจะได้หมดแล้วเพลงนี้น่าจะง่ายเลย นะครับแต่เอาพื้นฐานก่อนมาสเตอร์เจอยากให้หนูเนี่ยลองฝึกอ่านตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นดูนะครับอ่านง่ายๆคนแรกขอเริ่มที่หมิวก่อนหมิวยังจำโน้ตบนบรรทัด5เส้นได้ใช่ไหมลูกหมิวยังจำ
พอจำได้ค่ะ
Every good boy does fine แล้วก็ FACE face นะครับทางด้านขวามือแล้วก็ทางด้านซ้ายมือในเส้นแล้วก็ในช่อง นะเดี๋ยวมาสเตอร์เจจะให้หมิวเป็นกรณีตัวอย่างนะครับมาสเตอร์เจจะให้หมิวลองดูนะครับลูกว่าโน้ตที่มาสเตอร์เจกำลังจะวงกลมเนี่ยมันคือโน้ตอะไรและหมิวตอบโอเคไหม โอเคไหมหมิว
ค่ะ
ตอบเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูสารคดีใต้น้ำดูไหม
อยากฟังตอนร้องเพลงมากกว่า
อยากฟังร้องเพลงเหรอ เดี๋ยวมาสเตอร์เจจะเปิดอะไรให้ดูนะเดี๋ยวตอนนี้มาทดสอบอ่านตัวโน้ตกันก่อนนะครับจากการที่เราสอบกันไปจากการที่เราเรียนกันไปนะครับมาสเตอร์เจทดสอบหลังเรียนนะครับว่าหนูมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ โอเคเริ่มที่หมิว สองคนนี้นะกอดกันแล้วหยุดหยุดหยุดตูนตูน
ทำไมอ่ะ
โอเคนะครับ ทุกคนดูหมิวนะหมิวมาสเตอร์เจขอถามหน่อยโน้ตวงกลมที่หมิวเห็นอยู่เนี้ยสี่เหลี่ยมเนี่ยลูกมันคือโน้ตตัวอะไรลูก มาสเตอร์เจมีเวลาให้5 วิ 1 2อะไรนะลูกหมิวพูดว่า
ซอน ซอน ซอน
ตอนโอเคมาสเตอร์เจมีเวลาให้คนละ5 วินะครับตอบมาใครตอบผิดนะมาสเตอร์เจจะให้ลงไป วิดพื้น1 ทีนะครับ
พี่ได้
วิดพื้น 1 ทีนะครับอ่ะหมิว1 ตัวอีก1 ตัวลูกตัวนี้ตัวอะไรครับลูกหมิว1
อืม
2
มี
ดีมากครับตัวนี้ครับ1 2 3เก่งมากครับอีก1
ซอน
ตัวครับหมิว ตัวนี้ตัวอะไรครับหมิว1 2
ฟา
เก่งมากหมิวปรบมือให้ตัวเองครับเย้อย่างนี้หมิวถูกนะครับหมิวเก่งมากทดสอบเก่งมากแสดงว่าหมิวเข้าใจหมิวมีพื้นฐานดนตรีอยู่แล้วคนต่อไป EQ ครับ EQ เตรียมตัวนะครับมีเวลาให้1 วิสำหรับ EQ นะครับเตรียมตัวลงไปวิดพื้นด้วยนะครับ
What
EQ
เดี๋ยวทำไมหนูได้แค่หนึ่ง
มาสเตอร์จะให้3 วินะครับสำหรับ EQ 5 วิ5วิเหมือนกัน5
โอเค
วิเท่ากันนะครับ
โอเคโอเคโอเค
EQ พร้อมครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัวนะครับ
ไหนอะ
EQ ตัวอะไรครับ
ครับ
EQ
ครับผม
EQ ตัวนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามขอบคุณสำหรับคำถามค่ะตัวซอน
1
ซอนซอน
1
ฟาฟา เล
1
เล
1 2
เลเอ้ยไม่
3 4
โดโดโดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอะไร
เอาถูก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 
ถูกแล้วปรบมือให้ EQ หน่อยครับเย้คอมมาสเตอร์เจเมาส์มันชอบหา
ถูกไหมถูก
ถูกครับเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอเคอ่ะคนต่อมาครับ
เย่อีคิวเก่งมาก
ว่าลูก ว่าลูก
ค่ะ
ว่านพร้อมนะ ว่านพร้อมไหมลูก
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้นะครับมีเวลาให้ว่าน10
หอมก็ได้
วิเราจะเจมีเวลาให้ว่าน10
อุ้ย
วิว่านเต็มตัวไป1 2 3 4 5ว่านเดี๋ยวมาสเตอร์เจรอพรุ่งนี้ก็ได้ลูก ว่านตอบเลยลูกตัวนี้ตัวอะไรลูก ว่านโน้ตตัวนี้ตัวอะไรครับ
ตอน
ฉันให้ใครตอบ
ให้อ่านจ้ะ
ว่านครับโน้ตตัวนี้ตัวอะไรลูก ว่านครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาว่านเร็วลูกว่านตอบลูก ว่านลูก ผู้คนรอว่านถึงพรุ่งนี้
โอ้ยว่า
ว่านทำได้ว่านสู้สู้ว่านสู้สู้
เลย 10 วิ
ว่านได้ไหม ว่าน
ไม่ได้ค่ะ
ตัวนี้อยู่เส้นที่เท่าไหร่ลูกตัวนี้คือโน้ตมาอยู่คาบเส้นที่เท่าไหร่ไหนว่านดูซิ
ยัง
ว่านตอบมาสเตอร์เจได้ไหมว่าโน้ตตัวนี้มันอยู่คาบเส้นที่เท่าไหร่ของบรรทัด5เส้นลูก
สองค่ะ
เส้นที่2ว่านลองดูในสมุดของตัวเองที่จดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเส้นที่2คือโน้ตตัวอะไรลูกคือเส้นของโน้ตตัวอะไรลูก
โซ ซอ
ว่านลูก ว่านครับ ว่านตอบมาตัวเดียวก็ได้ลูก โน้ตเส้นที่2ที่ว่านจดในสมุดคือโน้ตตัวคือเส้นของโน้ตตัวอะไรลูก ว่าน อ่ะมาสเตอร์ขอทดสอบธนกิจก่อนแล้วกันนะครับ ว่านเดี๋ยวกลับมาตอบนะ อ่ะตูน เตรียมตัวนะครับ
ให้เวลาหนู
3 วิ
20 วิ
ตูนครับโน้ตตัวนี้ตัวไหนครับ1 2
ซอนซอน
ตอน1 2
ฟา
3ดีมาก ตัวนี้ครับ ยากหน่อยนะ 1ดีมากตัวนี้ครับ1
เลค่ะ
2 3
รอนค่ะ
ตัวต่อมาตัวนี้ครับ1
วา
2
เอ้ยโด
3
มีค่ะมีค่ะ
4โอเคมีเก่งมากตัวมือให้ตูนหน่อยวู้ฮู้คนต่อมา มิก
มีเอาแค่วีเดียวกับมีเก่งนะครับ
เตรียมตัว
มีวีเดียวมีเก่ง เก่งที่สุด
มิกตัวนี้ตัวไหนครับ
เออมีครับ
ตัวนี้ครับ
มีครับเอ้ย
เอ้ย1 2 <laughs> ตัวนี้ครับ
เล เออ
1 2
ซอนครับ
ตัวนี้ครับ1
เลครับ
ดอก2 3
เล
ดี
4
โด
ถูกต้องครับ ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ครับ
ไม่ดี
ซอนครับ
ตูน
ก็มีคนบ้าจริง
มิกตัวนี้ตัวอะไรลูก
ซอนครับ
ตัวนี้ครับ
ซอนครับ
โอเคมิกเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ
ไม่
ต่อไปว่านครับคนสุดท้าย มาสเตอร์เจขอถามว่านคนสุดท้ายลูกตูน
เอาแล้วมาจี้หนูเนี่ยหนูไม่ได้จี้มันเลย
ว่านครับคนสุดท้ายนะว่าโน้ตตัวนี้ตัวอะไรลูก ว่าลูก ถ้าว่าไม่ตอบมาสเตอร์เจไม่ให้ดูวิดีโอนะ
ว้าว
อ่ะปรบมือให้ว่าหน่อย ว่านตอบหน่อยลูก ตัวเดียวมาสเตอร์เจก็ภูมิใจแล้ว ว่านอยากตอบไหมอ่ะมาสเตอร์ว่านอยากตอบไหม
ถัดจากฟาถัดจากฟาบอกว่านะถัดจากฟาโดเรมีฟา
ว่านลูก
ถัดจากฟา
ค่ะ
ว่านอยากตอบไหมอ่ะตัวนี้ตัวเดียวลูก ตัวนี้ตัวอะไรลูก
หนูไม่รู้อะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรว่านอ่ะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวลานะลูกนะตัวนี้คือตัวลาแล้วว่านได้จดไหมที่มาสเตอร์เจให้จดอ่ะลูก
อลา
จดค่ะแต่หนูหาสมุดไม่เจอ
อ้าวหาสมุดไม่เจออ่ะไม่เป็นไรนะลูกปรบมือโอเคไม่เป็นไรให้กำลังใจนะหนูหาสมุดให้เจอนะลูกแล้วก็จำเอาวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้สอบใช่ไหมครับอีคิวพรุ่งนี้สอบหรือเปล่า
อืมมันไม่มี ไม่เน้นไม่รู้ค่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นยังไงไม่ทำไมมาสเตอร์จะสงสัยนะว่าทำไมเด็กประเทศไทยเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยความจำดีมากน้องอนุบาล น้องป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เนี่ยความจำดีมากแต่ทำไมขึ้นป.5 ป.6 มาแล้ว ทำไมความจำมันลดลงเพราะอะไร เราเดินถอยหลังหรือเปล่า เด็กประเทศเราเดินถอยหลังหรือเปล่าลูกหรือว่าเด็กกัมพูชาเด็กเขมรเวียดนามเขากำลังจะเดินแซงหน้าเรา ทำไมเขาถึงตั้งใจเรียนกว่าเราลูก เนอะมาสเตอร์เจสังเกต
ไม่รู้
มาสเตอร์เจสังเกตเด็กทุกระดับชั้นเลยนะลูกเล็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนมากความจำดีมากแต่ทำไมเด็กของเราโตมายิ่งม.4
มัน
ม.5 ม.6
เหมือนความรู้มันเต็มสมองแล้ว
ไม่ใช่ม.4 ม.5 ม.6 มันไปหมดเลยลูกมันไม่ฟังอะไรไม่สนใจเลยแต่ทำไมเด็กโรงเรียน
ถ้าเป็นถามอย่างเงี้ยหนูไม่รู้คำตอบแต่ว่าถ้าสมมติว่าที่มาสเตอร์ถามว่าทำไมถึงแบบเด็กกัมพูชาหรือเด็กที่แบบประเทศที่เขาแบบดูด้อยพัฒนากว่าเราเขาดูตั้งใจกว่าเราใช่ไหมในมุมมองหนูอะคือเขาไม่มีโอกาสเหมือนเราไงพอเรามีโอกาสแล้วอะเหมือนพอเราได้รับตรงนั้นใช่ไหมคะพอเราได้รับตรงนั้นปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราได้เรียนอย่างนี้แล้วนะหรือเหมือนเรารู้สึกว่ายังไงเราก็ได้เรียนแต่สำหรับเขาอะคือมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับโอกาสนั้นเลยเขาก็เลยพยายามที่จะทำมันให้ดีแต่กับเรามันไม่ใช่มันก็เลยเป็นอย่างนี้
มาสเตอร์เจว่าเหตุผลนี้ถูกต้องเลยนะเพราะว่าเราถูก spoil มากเกินไปใช่ไหมเด็กเราถูก spoil มากเกิน
ใช่
ไปคิดว่าโอ้โหเราเก่งแล้วเราไม่ต้องอะไรเราไม่สนใจแล้วแต่ประเทศเขาเนี่ย ไม่มีใคร spoil เขาเขาต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหม นะครับเขาก็เลยเก่งกว่าเราแล้วอันนี้เราเริ่มถอยหลังแล้วทีนี้เราไม่ได้แล้วเราต้องอย่ายอมแพ้
ใช่
นะมาสเตอร์เจปลูกฝังเด็กรุ่นนี้เลยว่าอย่ายอมแพ้ตอนเนี้ย มาสเตอร์เจรู้จักเพื่อนต่างประเทศเยอะมากนะเขาบอกว่าโอ้โหเด็กต่างประเทศเนี่ยพัฒนาเร็วมากเร็วกว่าประเทศเราอีก เยอะมาก งั้นเราจะต่ำกว่าเขาแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย เราจะพัฒนาสู้เขาไม่ได้ถ้าเด็กของเรานะไม่ได้พัฒนาโตไปเป็นผู้ใหญ่ทำงานเอ้าประเทศเราก็ไม่มีใครพัฒนาไม่มีคนเก่งๆก็จบกันพอดี ใช่ไหมหมิว นะเพราะฉะนั้นตั้งใจนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์เจจะเปิดอะไร
มาคะ
ก่อนฮะครับ
หนูถ้าสมมติว่ามาร์ทไม่ได้จะสอนต่อหนูขอให้มาแนะนำหนูเรื่องมหาลัยหน่อยได้ไหมคะหนูมีแผนจะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สอบ GED ไปยื่นอะ
นอกรอบนอกรอบนอกไมค์นะลูกนะ
โอเค
โอเคโอเค เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์เจจะเปิดวงวงหนึ่งให้ฟังนะวงนี้วงนี้เพราะมากมาสเตอร์เจชอบมากวงนี้
เสือสมิง
ไม่ใช่นะลูกชื่อวงนี้ลูก Prima Band Prima
เหล่านักช็อป Lazada ถึงเวลาเอา คืนให้สะสม
Prima Band นะวงนี้นะตูนลองฟัง
กับ Lazada Daily Cashback
ดู
พูดเป็นลิเกมา
นักเรียนเห็นไมค์ไหมลูกเอ้ย นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นไหมได้ มาสเตอร์ไม่ได้นอน
นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นค่ะ
ฟังหมิวดูเนาะหมิวดูว่านดูนะฟังเพลงก่อนเนาะอันนี้ชื่อแซกโซโฟนผับ ใครที่อายุเกิน19แล้วสามารถไปผับนี้ได้มีเพลงดีๆมีเพลงดีๆมีดนตรีดีๆให้หนูฟังเยอะเลย
ไม่ใช่ 18หรอครับ
แซกโซโฟนผับ19ดีกว่า18จะไม่มีเงิน
Ooh,
ก็มาตั้งขึ้นมาเองไง
ooh, I will leave my heart at the door.
ชื่อวงนะ Prima Band
I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we
ใครเคยฟังเพลงนี้คือถ้าเธอนั่งไม่ถึงจะปิดแล้วก็ออกไปจากห้อง
just play pretend like we're not scared of what is coming next? We're scared of having nothing left.
Enjoy ครับ enjoy
Look, don't give me wrong, I know
เดี๋ยวตูนจะร้องเพลงให้ฟังกัน
there is no tomorrow. All I ask is if
จะออกเสียง
this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love again?
ที่มาสเตอร์เจจะมีนักร้องคนหนึ่งเปิดให้หนูฟัง แล้วจบเพลงนี้มาสเตอร์จะมีนักร้องคนหนึ่งเปิดให้หนูฟังเขาสามารถร้องได้ทั้งเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายเลย นะ
อ๋อ
Ooh, I don't need your honesty. It's already in Your eyes. And I'm sure my eyes speak for me. No one knows me like you do. And since you're the only one that matters, tell me, who do I run to? Look, don't give me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends.
ดูแบบ
'Cause what if I never love again?
จะร้องเพลง
Let this be a lesson in love.
หนูอาจจะได้หมด
Let this be the way we remember it. I don't wanna be cruel or vicious, and I ain't asking for forgiveness. All I ask, all I ask is if this is my last night with you. You better hold me like you're more than just a friend. To give me a memory I can use. Oh, take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love, never love, never love again, again.
สวัสดีครับหลับกันหรือยังลูกออนไลน์ ออนไลน์หลับกันหรือยังลูก หลับแล้ว ออนไลน์หลับไปยังลูก
เจาะหูมาใหม่ข้อมูลจากหูมาไม่ใช่
ออนไลน์ เฮ้ยว่านหมิว
ยัง
ค่ะ
ยังไม่หลับใช่ไหมหมิว นี่เดี๋ยวมาสเตอร์เจเปิดนักร้อง
ยังค่ะ
อะไรนะลูก
ยังไม่หลับ
เดี๋ยวมาสเตอร์เจจะเปิดนักร้องอีกคนหนึ่งให้ดูชื่ออะไรนะ
ไม่ได้แล้ว เบลนันทิดา นันทิตา
เดี๋ยวมาสเตอร์เจจะเปิดผู้หญิง เปิดคนคนนี้ให้หนูดูนะเขาสามารถร้องเพลงได้สองเสียงเลยทั้งเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายใครเคยดูแล้วอาจจะอ๋อ
เธอคือสาวข้ามเพศ
เธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก นี่
เอา
ซันซิล นาโนคอมเพล็กซ์
เชื่อว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนต่างก็มีความสามารถ ความมุ่งมั่น และก็ความพร้อมพอๆกันครับ โดยเฉพาะความมั่นใจที่ฉายแววออกมาจากเธอคนนี้ สาวสวยคนนี้พร้อมแล้วนะครับ น้องเบล
ใครรู้จักผู้หญิงคนนี้บ้างลูก
หนูค่ะ
คิวรู้จักไหม
เด้อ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 
หมิวรู้จักไหม
อืมอ๋อรู้จักรู้จัก
TikTok อยู่ตอนนี้
เป็นไงเสียงของเขาเป็นไง เสียงเขาสามารถทำไมร้องได้ทั้งเสียงผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย ใครอยากร้อง่ได้
ใช
ตกใจไหมตอนแรก
ตอนที่ดูหลายปีก่อนก็แบบว่ารู้สึกอึ้งมาก
หมิวนี่หมิวเคย
ว่าเขาสวย
ฮะ
เพราะว่าเขาสวยตอนนี้หนูดูคือเขาสวยแล้วแบบว่าอยู่ดีเขาก็มาร้องเสียงผู้ชายก็เลยแบบ <gasps> อ้าวคนจริงเป็นผู้ชาย
ดูออนไลน์เป็นไงลูก ชอบไหม
มีใครอื่นไหม
ดูคนนี้ดูคนนี้
ใครอ่ะ
เบียร์
อยากส่งออกให้ลูกค้าทั่วโลก โดยนั่งทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน เริ่มต้นที่นี่
If you haven't got problem, I feel bad for your side. I got a 99 problems that a bitch ain't one. Oh yeah. Tip my hat to the sun away. Feel the beat right in my head. At the crossroads, second time, make the devil shake my you part of rage, but you never you find. Not my problems, that a bitch ain't one. If you haven't got problems, I feel bad for your side.
I got a 99 probes and a big chain. 99 problem, but a big chain. Yeah. And the broken glass under my feet, I can lose my mind. Looking for the pie, but I don't want blood. All I wanna drink is a drink of blood. You can come inside, but your friend can come. 99 problems and a big chain. If you haven't got problem, I feel bad for your son. They got a 99 problems.
Oh my God!
Hi.
Hi!
Adorable.
How are you doing today?
I'm doing good.
What's your name and how old are you?
My name is Celine and I'm 9 years old.
You're 9 years old.
This is my dream, being in America's Got Talent.
Oh. So what are you going to be doing for us today?
I'm going to be singing.
Oh, wow.
Wow.
Have you got any brothers or sisters?
I got a little sister.
And what's her name?
Her name is Dion.
Oh.
Celine and Dion.
Oh.
Wow. Really?
เอาดูเด็กคนนี้ร้องเพลงครับ
Near far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
โอเค นักเรียน หมดเวลาแล้ว เจอกันตอนเทอมหน้าเราจะได้เรียนกันแล้วม.5 ใช่ไหมเทอมหน้า เดี๋ยวเจอกับมาสเตอร์เจนะครับ เทอมหน้าเรียนดนตรีสากลนะลูกนะ ว่านหมิว อิคิว ตูนมิก สวัสดีนะครับ
อาจจะไม่เจอแล้ว สวัสดีครับ
จะไม่เจอเหรอ ไปไหนอิคิวไปไหน
ตอบเทียบ
มีแผนลาออกแล้ว
อาจจะไม่ได้ลาก็ได้ อาจจะเจอกันก็ได้ มาอยู่ด้วยกันก่อน จะรีบไปไหน
อืม อืม
ไปแล้วนะมาสเตอร์ไปแล้วนะว่านหมิวอีคิวโชคดี
บ๊ายบาย
อีคิวขออีคิวโชคดีเรียนเก่งๆนะครับ
สาธุครับผมครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับหมิวว่าสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ